สวัสดีนะครับ ผมดีใจนะครับที่ทุกคนผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับผม นี่เราจะมาสอนอะไรนะ เติมเกมนะ เกมอะไร เกมอันเนี้ยใช่ไหมเออ เอฟ ซี ขอมานะครับ นี่เป็น เอฟ ซี กูเชโอเค ขั้นแรกนะครับ เข้าไป Play Store นะครับ Play Store เสร็จเข้าไปตรง <coughs> ไอ ดี นะจ๊ะ เข้าตรงชื่อเรา ก็เลือกวิธีการชำระเงิน นี่ เพิ่มนะครับ แล้วกดเพิ่มวิธีการชำระเงินเข้าไปนะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สามอย่าง ไม่มีบัตรเนาะก็น่าจะ True Wallet มันจะง่ายสุดแล้วนะ True Wallet นะครับ True Wallet นะครับ Gmail ของ True Money นะ <coughs> Gmail เอาที่ไหน Gmail แล้วก็ล็อกอินอะไรเสร็จ Gmail น่าจะมีกันทุกคนนะครับ True Money นะ แต่ <coughs> ก็ต้องเติมเลยนะ เติมตังเข้าไปใน True Wallet Play Store อีกครั้งนะครับ เราก็ใส่ Gmail เราไปนะครับนะครับยืนยันก็จะเด้งไปที่เบอร์ True เรานะ ตรวจสอบนะครับโอเค อันนี้คือได้แล้วนะครับ คือได้แล้วนะ ก็คือมันลิงก์นะครับ True Money Wallet มาที่เกมนะครับกดตรงช็อปนะครับ เพราะว่าสายฟรีอ่ะดีสุดแล้ว เดี๋ยวจะเขาขอมาครับ ก็ต้องทำให้ดูนะนะครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ เข้าแล้วนะครับ เสร็จแล้ว